เอาใหม่นะคะ พรุ่งนี้องค์พ่อบอกว่า ให้ไปไหว้เจ้าพ่อหลักเมือง ซื้อผ้าไปเอง ผ้าเจ็ดสี พวงมาลัยเจ็ดพวง ห้ามซื้อของในนั้น เพราะของนั้นเป็นของวน เราซื้อไปเอง พวกนี้จะทำเพื่อชาตินะคะ ขอให้ได้นายกที่ดีที่สุด ดูอย่างเงี้ยรู้เลย นายกคนเก่านั่นแหละ อืม คงเป็นคนเก่า ขอให้พี่น้องชาวไทยเลือกคนที่ดีที่สุดนะคะ ที่ดีที่สุดที่ช่วยเหลือเราได้ ที่ไม่สองมาตรฐาน ที่ไม่ทำให้บ้านเมืองเดือดร้อน ถ้าพี่น้องคนไทยเลือกคนไม่ดีมา ท่านก็เดือดร้อนเอง ดูให้ดีอย่าเห็นแก่เงินไม่กี่บาท เขาแจกเงินเราตอนนี้ เงินทั้งหมดก็คือเงินภาษีของเรานะคะ มันให้เงินเรามา มันยิ่งมาเอายิ่งกว่าเหมือนนายกคนก่อนๆ พี่น้องทุกๆคนต้องดูให้ดีนะคะ ให้เลือกคนที่ดีนะคะ พรุ่งนี้ดิฉันจะไปที่เจ้าพ่อหลักเมือง ขอวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้พี่น้องชาวไทยเลือกคนดีที่สุด คนไม่ดีอย่าเอามาเลยนะ ให้บ้านเมืองเดือดร้อน เข้าใจไหมคะ ถ้าพี่น้องไม่เลือกสักอย่าง ทุกอย่างก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าพี่น้องเห็นแก่เงิน